Enterprise 前進。敵を打ち砕く。
ดีผู้การทุกท่านนะครับอยู่กับผมนะครับรอมนะครับในการ HardtobTV อยู่กับเรือ Enterprise นะครับก็ จะลงถี่เนาะก็คือผมนะรอมนะจะมีธุระยาวเลยก็คือหายไปยาวเลยก็จะมีแต่คุณแรมและหลังจากนี้นะก็จริงๆก็อีกสักพักหนึ่งแหละ ก็เลยรีบทำคลิปที่ผมค้างไว้แล้วก็เล่นๆไปมันก็ค้างเรื่อยๆแบบไม่ใช่ค้างนะคือมาใหม่เรื่อยๆก็เลยจะเหมือนดองยาวเลยมีเยอะเลยก็รีบทยอยทำแล้วก็รีบปล่อยคลิปให้ถี่ที่สุด นะเพราะว่าก็น่าจะเข้าใจว่าคุณแรมเขาก็จะเล่นสไตล์ไม่เหมือนผมแล้วก็อาจจะสอนอะไรได้ที่ ผู้ชมหลายคนก็อาจจะต้องการแต่คุณแรมจะไม่มีนะก็คือรอมจะมีเดี๋ยวก็จะทำได้ยากมาก แต่ก็ถ้าหากผมกลับมาแล้วผมก็จะ ทยอยทำให้ในส่วนที่คุณแรมเขาทำให้ไม่ได้นะอะไรอย่างนี้โอเค เจออย่าง FR 25นะแล้วก็กลับครับผม เดี๋ยวเราจะเคลียร์นะเพราะคุณเธอไม่ยอม smoke เลยเราก็จัดหน่อยครับเป็นเรืออิตาลีพรีเมียมนะจริงๆลำนี้มีนะ smoke แต่ไม่ใช้เราก็จัดไปเลยครับผมเคลื่อนที่ช้าด้วยอะไรแบบนี้เนี่ย จัดไปเลยครับ10ลูกครับ 5,200 นะ ผลกลับมาโจมตีอีกรอบนะ โอเคแนวด้านหน้ามันโดนยากไม่เป็นไรครับผม โดนเครื่องบินของเครื่องบิน fighter ของ ยอร์กทาวน์คุมหัวนะแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาของเราเท่าไหร่ครับ อยู่ด้านนอกนะไม่ได้คุมแบบอะไรงั้นโจมตีครับผมยอมเสียไปนะไม่เป็นไร ได้อีก9ลูกครับผม รวมๆแล้ว10,000เลยนะนี่คือทั้งหมดรวมหมื่นเลยนะเนี่ย ลำเดียว แน่นอนว่าอิตาลีเลือดเยอะ hit point เยอะอยู่แล้วก็เลยแค่10,000นี่คือแบบยังเหลือประมาณครึ่งหลอดแล้วก็ถือว่า ปกตินะ โอเคอยู่มาถึงจุดนี้เราก็มาเช็ครายชื่อครับทีมครับมี aircraft carrier เรือบรรทุกเครื่องบินทีมละ1ลำ battleship เรือประจัญบานทีมละ5ลำ cruiser เรือลาดตระเวนทีมละ4ลำแล้วก็ destroyer เรือพิฆาตทีมละ1ลำ submarine เรือดำน้ำทีมละ1ลำนะครับมี tier 6 7และ8นะเราเป็น top tier ถึงเราจะเป็น top tier แต่เราก็ไม่ใช่ว่าเราจะ ปิดคนอื่นได้ง่ายๆนะมันก็จะยากเหมือนกันอย่างเมื่อกี้ก็ โอเคมันก็ aggressive ในการล่าเนาะแต่มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะจัดการอะไรได้ถ้าทีมเราดันไป สู้กับพวก cruiser หรือ battleship ไม่ได้เองเราก็ปัญหาเราด้วย Pensacola เปิดเครื่องบิน fighter ครอบหัวตัวเองไปนะเราก็ยอมเสียเพราะว่า Pensacola เห็นไหมครับเครื่องบิน fighter มีแค่2ลำ นั่นหมายความว่าคุณเธอจะเด็ดปีกเราได้เนี่ยอย่างน้อย2ลำแน่นอน โอเคคุณเธอไม่ได้เลี้ยวขวานะคุณเธอเลี้ยวซ้ายถ้าเลี้ยวขวานี่ก็คือจะมุมได้ทีนี้คือเลี้ยวซ้ายไปก็คือยากเลยไม่เป็นไร ได้ซิกหนึ่งนะเนาะ Citadel 1กับเพน1ก็เสียหายอยู่นะเมื่อกี้เสียหายหนักแต่ก็ ยังโอเคอยู่เล่นได้ครับผม ดัตแลนด์นี้สูงอยู่นะ ข้อดีข้อเสีย Enterprise ก่อนเลยกันเนาะมาต่อเลยข้อดีของ Enterprise นะครับคือเครื่องบิน fighter เนี่ยมีจำนวนเยอะเนาะแล้วก็ Restoration เร็วมาก Torpedo Restoration เร็วมากด้วยครับผมแล้วก็ Torpedo ก็เป็นของ Damage Lexington ด้วย นะแล้วก็ AP เป็น AP Bomber เนาะ ซึ่งก็ดีแต่ อัตรา Fuel Delay จะ เร็วมากเร็วเร็วกว่า Hornet นะ ก็เลยทำให้ถึงแม้เจาะเกราะได้เยอะแต่ก็ พอ Fuel Delay มันสั้นกว่าก็แปลว่าถึงแม้เจาะเกราะไปได้เยอะแต่ มันปุ๊บแล้วก็ตุ้มมันก็ แต่พอเทียบกับ Hornet คือ เจาะไปรอไปสักพักหนึ่งแล้วค่อยระเบิดยังไง Hornet ก็เหมือนเจาะได้ลึกกว่าอะไรเงี้ยทำ damage ได้ลึกกว่า นะเมื่อเทียบกันนะ วักกลับมาโจมตีนางอโตอีกรอบหนึ่งครับรอบ2นะแล้วก็เรียกกลับเลย นี่คือข้อเสียของ Enterprise ตรงนี้เนาะแล้วก็ข้อเสียของ Enterprise อย่างหนึ่งคือ Rocket นี้ไม่ใช่ฮาวาแต่เป็นฟาฟ่านะก็คือเป็น Rocket ของ พวก Ranger กับIndependent นะ ซึ่งตรงจุดเนี้ย มัน damage มันจะต่ำกว่าฮาวาแค่100หน่วยแล้วก็อัตราเจาะเกราะจะน้อยแล้วก็โอกาสติดไฟก็พอๆกันไม่ห่างกันมาก ก็ หวังได้ไหมผมว่าหวังได้นะเพราะว่า มันจะโจมตีเร็วกว่าฮาวาด้วยก็เลยทำให้หวังในการโจมตีได้ถี่เยอะ แต่ด้วยการที่ว่าวงแคบศัตรูที่เลี้ยวหลบได้ง่ายเขาก็จะหลบได้ง่าย อะไรอย่างนี้ เฮเลนานะครับเปิดเครื่องบิน fighter ครอบหัวตัวเองและเราบินหนีเลย คือเป้าหมายเราไม่ใช่เฮเลนนะเราจะไปเคลียร์บิสมาร์คบิสมาร์คบุกมาอย่างนี้เราต้องเคลียร์ก่อน บิสมาร์คเครื่องบิน fighter ด้วยนะเรา repair party ก่อนแล้วก็ ปล่อยทิ้งตอร์ปิโดไปแล้วก็ เรียกกลับไปน่าจะไม่ได้นะไม่ได้ damage เลย Site C แตกเนาะเราก็ เล่น Site C ไป FR 25ยังอยู่นะ โอเค FR 25โดนบิสมาร์ปิดไปนะ ปรากฏตัวให้บิสมาร์ระยะใกล้แบบนั้น ก็ยังไงอยู่นะ เฮเลนาเครื่องบิน fighter หมดระยะเวลาแล้วผม จำไว้ครับ1 นาทีนะ ไม่มากหรอก ดันไปครับผม rocket นะ 12 ลูกครับผม pen 12 นะ ไม่ได้เยอะมากแต่ก็ไม่ได้แย่นะ แต่จริงๆถ้าเยอะก็คือ ต้อง20อะ 20 up อะ หลบหลังภูเขาหลบหลัง island ด้วย ได้มา5ลูกครับผม แล้วก็ defense site นะ ยังเหลือ3ลำนะ แตกไป1เหลือ2ครับผม โจมตีได้2ลำเท่านั้น ได้มา6 pen นะ 1,600 1,800 เมื่อกี้ผมดูไม่ทัน แสงของตัว map แสงพระอาทิตย์ของ มันแยงตามองไม่เห็นตัวเลข โอเคครับ ตอร์ปิโดจากอาคาซึกิปล่อยมา3 ทูนนะ3 ซาโวนะ บิสมาร์โดนเพนซาโคล่า ปิดไปด้วยไฟนะ แล้วก็โคโรโดบุกเข้ามานะ ยัง hit point full อยู่ เฮเลนาโดนวอลสปายปิดไปครับผม โอเคอยู่นะ ก็ช่วยเราหน่อยนึง แล้วก็ AP Bomber ไปทางด้านของโคโรโดนะ โคโรโดนี่คือดาดฟ้าก็หนาอยู่นะ Big Seven นะ อย่าลืมนะคุณเธอเป็น Big Seven ได้ Citadel มา1 pen 1 และ over อีก1นะ ผมจะไม่ค่อยพูดเรื่อง non กับ Ricochet เท่าไหร่นะ ถ้าหากตรงนั้นคือโดนไปแล้วมันไม่ได้ damage เลย ต่อไปครับได้แค่1ลำนะ pen และ over นะ คือเนื่องจากว่าเป็น Big Seven แล้วก็เป็น เรียกว่าเป็น Battleship แบบของจริงไงที่ไม่ได้บางขนาดนั้นนะถ้าเป็น Battle Cruiser หรือ เรือลำบางๆอย่าง อังกฤษ เยอรมัน ไอ้พวกเนี้ยยัง พอโดนได้ยังพอได้ Citadel ได้โซเวียตก็ได้อยู่บางลำก็จะยากหน่อยครับจะสังเกตก็คือเราต้องพยายามไปดูว่าเรือแต่ละลำนะครับว่าเขามี armor เป็น deck ไปเลยหรือจะมี เกาะ เป็น เช็ค casemate อีกทีนะ ก็คือเกาะลึกลงมาอีกนะ เกาะครอบ ปล่อยตอร์ปิโดใส่โคโรโดนะ ทิ้งตอร์ปิโดไว้ แล้วก็วนกลับมาครับผม เราจะเอาโคโรโดนะ เราไปบิดมาไม่ได้จริงๆอยากได้บิดมากมากเลย แต่ไม่ได้นะ เพราะว่าคุณเธอเปิดเครื่องบิน fighter ไว้ โคโรโดเปิดเครื่องบิน spot ไม่ใช่ปัญหาแล้วครับ น้ำท่วมอยู่นะ วากโจมตีไปครับ ผมเอาชัวร์นะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าคุณเธอจะ damage control หรือเปล่า ก็เอาชัวร์ไปเลย
終わりだ。
ปิดโคโรโดเป็นที่เรียบร้อยครับผม โอ้เสียเครื่องบินเหลือหนึ่งแล้วนะโค้ดสุดท้ายนะโคโรโดปิด โอปติโอไปด้วยนะ แล่นไปทางเอเดนเบิร์กนะ แล้วเหมือนยอร์กทาวน์เปิดเครื่องบินให้ เอ้ยเปิดไม่ใช่เปิดเครื่องบิน เปิด smoke ให้กับทางเดนเอเดนเบิร์กด้วยนะ เราไม่เอาแล้วกันนะ ไปหาเพนซาโคล่านะ เพนซาโคล่า hit point เหลือน้อยมาก เอเดนเบิร์กจะมี repair party อยู่ เราไปปิดไม่ได้ก็ลำบากหน่อย เปิดเครื่องบิน fighter ไว้แล้วก็พอเลยครับผม กลับเนาะไปทางด้านเรือลำอื่นแทน อย่างนอร์ทแคโรไลนาอะไรอย่างนี้ บิสมาร์คคือเครื่องบิน fighter หมดแล้ว เดี๋ยวเราหาโอกาสโจมตีวักเนาะโอ้โห โดน flak gun damage หนักอยู่ เพน10นะ ไม่ได้เซตไฟเลย ไม่เป็นไรครับผม ชะลอเครื่องแล้วก็ land machine gun ครับผม เพน12ครับผม ไฟมาหนึ่งเนาะแต่ damage 3,700 เอง น้อยกว่าไอเพน10อีก ก็คือดาดฟ้า ไม่ใช่ดาดฟ้า island นี่คือ พังไปแล้ว นะ island นี่คือหายไปเรียบร้อยแล้วเกลี้ยงไม่เหลือแล้ว damage เราก็จะน้อยไปหน่อยอะไรอย่างงี้กัน ไม่แปลก อันนี้ก็ต้องโจมตีพวกแนวหน้าเรือหลังเรืออะไรแทนที่เป็นดาดฟ้าเรือนะ เราเปิดเครื่องบิน fighter ครอบหัววอลสปายไปแล้วกันไว้เพราะวอลสปายก็หันหน้าออก เราก็ ปล่อยดักให้วอลสปายเขาเยื้องเยื้องหลังมาหน่อยเนาะเยื้องมาทางเราหน่อย อย่างที่เห็นนะคือไม่ได้บุกไปแบบ
突き進め。
ขึ้นหัวแล้วก็ปล่อย ปิดบิสมาด้วยตอร์ปิโดไปเป็นที่เรียบร้อยนะ ถึงแม้ว่ายอร์กทาวจะมา คุมให้แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะ เครื่องบินเราปิดเก็บเครื่องบิน fighter ของยอร์กทาวไป ยังเหลืออีก2 squad เนาะก็ดำดิ่งมาทางด้านนอร์ทแคโรไลนานอร์ทแคโรไลนา torpedo protection น้อยนะ เราก็โจมตีด้วยตอร์ปิโดเป็นหลัก จับตอร์ปิโดไปครับผม ด้านหน้าครับผมบุกเข้าไปใน site B site C นะ เดี๋ยวจะแล่นทะลุไปเลย หยิบ AP บอมมา ไปทางด้านของเอเดนเบิร์กนะ
こんな感じでいいかしら。
เอเดนเบิร์กอยู่ใน smoke อยู่นะ เพราะว่าเนี่ยอาคาสกิยัง เรียกว่าอะไร เนี่ยออกมาแล้วอาคาสกิยังปล่อยตออยู่แปลว่ายังอยู่ในนั้นแหละ สังเกตง่ายนะ หรือถ้าใครจะมีไอตัว mod station ที่คุณแรมเขาก็บอกไปแล้วว่ามีอะไรบ้าง ไอที่ดู last spot อะกด alternate check นะ มันจะบอกอยู่ว่า กี่วินาทียังอยู่ตำแหน่งนั้น เราก็คำนวณได้นะ ดับบอมไปครับผม โอ้โห <laughs> ทิ้งอย่างนี้ คิด Citadel 1แล้วก็ over 1นะ แย่มากเมื่อกี้ ทำไมเป็นอย่างนั้น เช็ดหัวอีกรอบครับผม แก้มือ แก้มือ เอาอีกรอบนะ ซิด1กับโอเวอร์1มารอบ2ครับผม
終わりだ。
ปึ๊บ Citadel 2นะครับผม ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะ แล้วก็ได้ Confederate Challenge Skill ออกนะ
Her courage carries us like the tide.
ก็จะเหลือของชาคาร์ลอตแล้วก็ยอกทาวเนาะ อันนี้ก็สบายแล้ว เราก็ปิดง่ายๆ ชาคาร์ลอตก็ปรากฏตัวก็ทุกคนก็ระดมชาคาร์ลอต จมได้ก็ชนะ หรือจะปล่อยไปก็ได้ พอยก็นำก็ชนะอยู่ดี แต่น่าจะได้ชาคาร์ลอตนะ ยังเหรอ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไป spot ทางด้านยอร์กทาวน์นะ เอา point ribbon spot หน่อยแล้วกัน ถ้า spot ทันนะ โอเค เป็นที่เรียบร้อยนะ ชาคาร์ลอตโดนปิดไปนะ แล้วก็ชนะไปเลย
一手の先だけこちらの勝ちのようだな。
ดูคลิปจบแล้วเป็นบ้างครับสนุกไหมครับยังไงฝากกดไลค์เพื่อเป็นช่องของเรา แล้วก็กด Subscribe เพื่อติดตามผลงานของเรานะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่ต้องพลาดผลงานใหม่ๆด้วย วันนี้ขอตัวไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ